รถเก๋งเล็กผ่อนเริ่มต้น 3,500 บาท เอาไหม จับเจ้าคันนี้เลย เจ้า Mitsubishi Mirage ปี 2019 คันนี้เครื่องยนต์ 1.2 ลิตร เป็นตัว GLX แต่บอกแล้วว่าผ่อนเริ่มต้น 3,500 บาทเท่านั้น เอ้า เดี๋ยวจะมาแนะนำรถกันก่อน คันนี้ไฟหน้าแบบ multi-reflector มาพร้อมกับตัว LED Daytime Running Light นี่สองข้างพร้อมกับไฟตัดหมอก และที่สำคัญความสวยของเขา ใส่ล้อแม็กมาให้เรียบร้อยพร้อมกับยางปี 2023 ฟังไม่ผิด โอ้โห ยางใหม่มากปี 2023 ทั้ง 4 เส้นตัวแม็กมีขนาด 15 นิ้ว ในส่วนของตัวรถของเขาต้องบอกว่าระบบความปลอดภัย โอ้โห แน่นๆ นะครับไม่ว่ากระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตัวของรถเนี่ยแอร์แบ็กมีมาพร้อมตัวรถเป็นแบบ กุญแจรีโมทแบบนี้ด้วย โอ้โห ไม่ต้องไขก็ได้ สั่งเปิดปิดที่สวิตช์รีโมทแบบนี้ก็ได้อะเดี๋ยวมาดูในส่วนของภายในกัน ภายในของเขาต้องบอกว่ายังคงเป็นเบาะผ้า แต่ตัวเบาะไม่มีฉีกขาดใด ๆ เลย เพราะว่ารถคันนี้ใช้งานก็ไม่มากด้วย ปัจจุบันใช้งานอยู่เพียง 69,400 กิโลเท่านั้น ตัวรถพับกระจกไฟฟ้านี่ปรับโหมดกระจกแบบนี้ได้ มีระบบป้องกันการลื่นไถลให้พร้อม ถุงลมนิรภัยคู่หน้าแบบนี้เลย เพราะบอกแล้วว่าระบบเต็มแน่นจริง ๆ รถเล็กแต่สเปคไม่เล็กนะจ๊ะ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ของเขาในส่วนของตัวรถก็พวงมาลัยมีโหมดในการควบคุมเครื่องเสียงมาให้ ตัวเครื่องเสียงเป็นขนาด 10 นิ้วแบบทัชสกรีนนะครับรองรับในส่วนของ USB แล้วก็ตัวบลูทูธเชื่อมต่อกับมือถือของเราได้ อย่างเช่นที่บอกไปก็คือตัวรถเนี่ยเราสามารถรับโทรศัพท์จากตัวรถได้เลย ก็คือไม่ต้องหยิบมือถือขึ้นมาให้เสียเวลา แล้วก็ตัวเกียร์เป็นเกียร์แบบอัตโนมัติขั้นบันไดแบบนี้เลยนะครับ ตัวรถโอ้โหเป็นไง ต้องบอกว่าตัวรถพร้อมจริงๆ ไม่ว่าจะด้านหน้าด้านหลัง เบาะพร้อมๆด้านหลังก็ไม่มีฉีกขาดแบบนี้เลย แล้วก็รุ่นนี้เขาเป็นแบบ 5 ประตู แบบ 5 ประตูคือสามารถพับเบาะ ที่นั่งแถวที่ 2 ลงไปได้ นี่ที่เก็บของพร้อมๆ ตัวนี้ติดเรานะติด roll bar มาให้แบบนี้ด้วย อย่างที่บอกนะครับ ก็ตัวรถสามารถพับเบาะกรณีที่ต้องการขนสัมภาระให้มากขึ้นนะครับ ก็สามารถพับเบาะลงไปแบบนี้ จะพับเบาะตอนเดียวก็ได้ 2 ตอนแบบนี้เต็มๆก็ได้ แต่อันนี้พับสาธิตแค่อันเดียวเนาะ แล้วก็ เครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่มีมาให้ครบ
บอยรถบ้าน การันตีคุณภาพด้วย Cool Inspection บริษัทตรวจสภาพรถยนต์ชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น ตรวจละเอียดสูงสุด 344 จุด เพิ่มความมั่นใจรายงานผลเข้าใจง่าย
Mirage เครื่องยนต์ 1.2 GLX ปี 2019 คันนี้ต้องบอกเลยว่าบอยรถบ้านขายอยู่เพียง 289,000 บาทเท่านั้น แล้วก็ย้ำเหมือนเดิมผ่อนเริ่มต้น 3,500 บาท รถปีใหม่ๆ ใครพร้อมรีบมาเลยนะครับ หรือสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่เพจของบอยรถบ้านในทุกสาขาเลยว่าสนใจเจ้า Mitsubishi Mirage โทรเข้ามาได้เลยอ่ะโอเค เดี๋ยววันนี้แนะนำเท่านี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวครั้งต่อไปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับ เดี๋ยวมีรถใหม่ๆ เราจะมาแนะนำกันให้ชมอีกอ่ะวันนี้พี่มอดขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ